ผมมีคำถามครับ คำถามแรกพอดีไปเจอคลิปใน TikTok มาเขาบอกว่าเป็นข้อมูลวงในว่าบางทีบริษัทสามารถจ่ายปันผลได้มากกว่า
อืม
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อาจจะ เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะกำไรเกิน แต่เขาเก็บไว้ในปีถัดๆไปเผื่อปีหน้าไม่สามารถจ่ายได้ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ส่วนที่เก็บสำรองไว้จากปีที่แล้วที่เกินมาจ่าย เพื่อให้ได้ปันผลคงที่อยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตลอดอยากทราบว่าบริษัทในตลาดหุ้นมีทำแบบนี้ด้วยเหรือครับ เพราะตามที่ผมเข้าใจคือ บริษัทจะจ่ายปันผลตามนโยบายเช่น แปดสิบ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสมมุติตั้งใจจะจ่าย หนึ่ง บาทต่อหุ้นให้ได้ทุกปี Payout Ratio ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่พอปีไหนกำไรตกก็เพิ่ม Payout Ratio เพื่อให้จ่ายปันผลได้ หนึ่ง บาทต่อหุ้นเท่าเดิมแบบนี้ผมเข้าใจถูกไหมครับ หรือว่ามีวิธีเก็บกำไรส่วนเกินไว้ปีถัดๆไปแบบในคลิปบอกมา ขอบคุณครับ
โอเคครับโอเคครับคำถามนี้น่าสนใจนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่า จากคำถามเนี่ยพี่คิดว่าโจทย์อ่ะมันมันมันไม่ถูกต้องตั้งแต่โจทย์ละนะฮะโจทย์ที่บอกว่าเนี่ยถ้าบริษัทเนี่ยจ่ายปันผล เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนะแล้วก็ถ้าบริษัทเก็บกำไรไว้ส่วนหนึ่งเพื่อเอาไว้จ่ายให้ได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุกปีนะครับข้อแรกนะครับคำถามเนี้ยโจทย์เนี้ยอาจจะไม่ใช่โจทย์ที่ถูกต้องเหตุผล เพราะปันผลที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่แค่เงินปันผลที่จ่ายมันขึ้นอยู่กับราคาหุ้นด้วยจริงไหม จริงไหม
อ่า
สมมตินะหุ้นสิบบาทจ่ายปันผลเจ็ดสิบสตางค์หารแล้วก็เป็น
อืม
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมถูกต้องไหมอ่ะแต่พี่ถามนะถ้าสมมติว่าปันผลเขาว่าลดลงจากผลประกอบการที่ลดลงจากเจ็ดสิบสตางค์เนี่ยเหลือห้าสิบสตางค์
เออเออ
แต่ราคาหุ้นน่ะมันก็ลงมาจากจากสิบบาทเนี่ยมาเหลือเจ็ดบาทสมมตินะสมมติก่อนนะอย่างเงี้ยปรากฏว่ามันก็อาจจะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมจริงไหม เห็นภาพไหม
อืม
อ่าเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
เท่าเดิมเป๊ะเลยฮะอ่าอย่างเงี้ยนึกออกไหมดังนั้น ดังนั้นการตอบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยพี่คิดว่าอาจจะไม่ไม่ได้ถูกต้องนะ คำถามอะคำถามว่าถามเป็นเปอร์เซ็นต์อาจจะไม่ถูกต้องนะ
เออ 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 เออ
คำถามที่ถามที่ถูกต้องควรจะเป็นคำถามว่าเป็นเงินปันผลต่อหุ้นมากกว่าเช่น เนี่ยเอ่อถ้าบางบริษัทเนี่ยสมมติเคยจ่ายปันผลต่อหุ้นนะครับที่หนึ่งบาทต่อหุ้นเอ๊ะเป็นไปได้ไหมว่าเขาเก็บเงินไว้บางส่วนเพื่อที่ว่าจะให้เขาเนี่ยสามารถจ่ายปันผลได้หนึ่งบาทสม่ำเสมอต่อในต่อต่อไปในอนาคตได้อ่า
เออ เออดี
ถ้าอย่างเงี้ยเออนะถ้าอย่างเงี้ยพี่คิดว่าเป็นไปได้นะถ้าอย่างเงี้ยพี่คิดว่าเป็นไปได้แต่ เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยพี่คิดว่ามันก็ ต้องต้องดูหลายๆบริบทนะเบิร์ตนะคืออย่างนี้พี่ถามว่าการที่เขาเก็บเงินไว้บางส่วนเพื่อจ่ายปันผลในอนาคตให้มันสม่ำเสมออ่ะมันไม่ดีกับเราตรงไหนล่ะ ถามก่อน
ก็ไม่ดี ถ้าเราขายก่อนไง <chuckles>
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าเขาเก็บเงินเอาไว้บางส่วนเพื่อจะทำให้ปันผลต่อหุ้นกับเราอ่ะมันสม่ำเสมออ่ะคำถามมันไม่ดีตรงไหน มันก็ดีไม่ใช่หรอ หรือหรืออยากให้เขาลดลงอ่ะ
ก็มันจะไม่ดีถ้า <chuckles> ถ้าปีถัดไปเราไปเราบ๊ายบายแล้วไง
อะไรนะ
แทนที่มันจะให้สมมุติแทนที่จะให้เราปีที่
ยังไง
ศูนย์ เลย มันดันเก็บไว้ให้ปีที่ หนึ่ง ปีที่ สอง แต่เราแบบปีที่
อ๋อ
หนึ่ง เราขายแล้ว เงี้ย
อ๋อ โอเค
<laughs>
คืออย่างนี้
ครับ
พี่คิดว่าเออแต่ละบริษัทเนี่ยจะมีนโยนโยบายเนี่ยที่แตกต่างและไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็จริงๆแล้วยังยังมีอีกหลายประเด็นมากๆกับคำถามน้องนะครับที่ทำให้ปันผลในอนาคตเนี่ยมันสามารถเพิ่มขึ้นได้นะครับจากการที่เพิ่มมากกว่ากำไรได้ด้วยนะครับเดี๋ยวไล่ฟังอย่างนี้เอ่อแล้วก็น้องพูดมาเรื่อง payout ratio เรื่องนโยบายทางการจ่ายปันผลนะครับซึ่งต้องบอกอย่างนี้เบิร์ดว่าโดยธรรมชาติแล้วอะเบิร์ดการทำธุรกิจทุกๆอย่างอะครับมันต้องมี buffer
อืม
buffer หรือ cushion เป็นแบบเหมือนเป็นเบาะรองรับความความเสี่ยงความผันผวนปัญหาถูกต้องไหมครับจริงไหมอ่า
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยการที่บริษัทเนี่ยเขาจะตั้งนโยบายเอาไว้นะครับว่าเอ่อจ่ายปันผลไม่น้อยกว่า เอ็กซ์ เอ็กซ์ เปอร์เซ็นต์ นะไม่น้อยกว่า เอ็กซ์ เอ็กซ์ เปอร์เซ็นต์ ซึ่งจากประสบการณ์ที่นะที่เคยเจอมานะครับเขาจะมีนโยบายจ่ายปันผลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
อืม
จากประสบการณ์นะครับนโยบายเลยนะนโยบายเลยนะจ่ายปันผลไม่น้อยกว่า สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิอ่า
อืม
สังเกตไหมแต่ว่าหลายๆบริษัทเนี่ยจ่ายผลจริงนะครับ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีแต่นโยบายยังคงเดิมเบิร์ดนโยบายยังคงเดิมไม่น้อยกว่า
อืม
สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเนี่ยเขาเรียกว่า buffer แล้วนะเหตุผลคืออะไรทำไมเขาถึงตั้งนโยบายไว้ว่าจ่ายปันผลไม่น้อยกว่า
อืม
สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิเพราะเขายังเผื่อว่าเฮ้ยเผื่อในอนาคตเนี่ยมันอาจจะมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่ทำให้เขาต้องเอาเงินเนี่ยไปใช้ลงทุนนึกออกไหมเขาจะได้สามารถปรับยืดหยุ่นให้มันสามารถที่จะเขาไม่ต้องไปเปลี่ยนนโยบายเขาไม่ต้องมาแจ้งนักลงทุนใหม่ว่าเอ้ยขออนุญาตปีนี้ขอลดปันผลถ้าเขาทำไว้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเขาจะตึงมากจริงปะถ้าเกิดวันหนึ่งเขาจะต้องใช้เงินเนี่ยเขาต้องมาขอผู้ถือหุ้นอนุมัติใหม่เบิร์ดว่าขอแบบแบบนโยบายได้ไหมขอเฉพาะกิจการได้ไหมโอ้โหยุ่งยากตายเลยนึกออกไหมอ่านั้นข้อแรกต้องบอกว่าเขาบริษัทเนี่ยจะมี
อืม อืม อืม
buffer อยู่แล้วในการที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถยืดหยุ่นในการจ่ายเงินปันผลแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปลงทุนต่อได้นะครับนะประเด็นที่สองนะครับเรื่องปันผลเนี่ยที่มีการเก็บเงินเอาไว้ในอนาคตเนี่ยต้องบอกงี้เบิร์ดว่าบริษัทที่ทำแบบนี้น้อยมาก
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยบริษัทที่ทำแบบที่ที่ที่คำถามน้องมาเนี่ยว่าแบบเอ้ยมันมีไหมแบบที่แบบเออปีนี้จ่ายแค่เจ็ดพี่พี่ใช้ว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรแล้วกัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของกำไรแล้วปีหน้าเนี่ยก็เก็บไอ้สามสิบตรงเนี้ยเผื่อมาจ่ายปีหน้าอ่าอย่างเงี้ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วเคสแบบเนี้ยเกิดขึ้นโคตรน้อยเบิร์ด
อืม เออ
rare มากๆ rare มากๆโดยส่วนใหญ่มันเป็นแบบนี้การที่เขาเนี่ยปีแรกๆเนี่ยสมมติปีที่หนึ่งถึงห้าเขาจ่ายปันผลเป็น payout ratio เนี่ยนะจากกำไรนะแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
<chuckles> ไม่เป็นไร
หูฟังด้วย นะเขาจ่ายปันผลเนี่ยแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรนะครับ
ครับ
หลักๆเนี่ยเพราะเขาจะเอา
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยนะครับไปลงทุนเบิร์ตไปลงทุนทีนี้
อืม
ลงทุนเนี่ยลงทุนกับอะไรนะครับในงบการลงทุนเนี่ยเขาจะไปลงทุนกับพวกสินทรัพย์คงทนเช่นพวกสาขาโรงงานซึ่งพอลงปั้งลงมันลงก้อนใหญ่แล้วมันถูกทยอยตัดค่าเสื่อมออก ใช่ไหมครับมันเลยทำเป็นเหตุที่ทำให้กระแสเงินสดเนี่ยในอนาคตนะมันจะมากกว่ากำไรสุทธิเสมอ กระแสเงินสดในอนาคตมันจะมากกว่ากำไรสุทธิเสมอมันทำให้บริษัทเนี่ยสามารถจ่ายปันผลมากกว่ากำไรได้ในอนาคต ยกตัวอย่างหุ้นเช่นอิชิตอนนี้ อ่าอิชิเนี่ยนะเบิร์ต ในอดีตเนี่ยเขาอะเอาเงินมหาศาลมาลงทุนสร้างโรงงานนะสร้างเครื่องจักรขยายกิจการขยายโรงงานขยายเครื่องจักรนึกออกไหมทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถจ่ายปันผลได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยอ่าก็อาจจะสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เขาเก็บเงินไว้เนี่ยมาเพื่อมาลงทุนโรงงานและเครื่องจักรแต่วันนี้โรงงานและเครื่องจักรเนี่ยนะมันก็รันไปตลอดแล้วและตอนนี้บริษัทเนี่ยมีนโยบายไม่ขยายโรงงานเองอีกแล้ว ทำให้บริษัทเนี่ยไม่จำเป็นต้องเก็บเงินสดเอาไว้จริงไหม อ่าทำให้แต่ว่าเงินสดที่เขาลงทุนในอดีตมาแล้วเนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยมีเงินสดส่วนเกินจากกำไรทำให้วันนี้ทุกวันนี้สองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยอิชิเนี่ยสามารถจ่ายปันผลมากกว่ากำไรได้ อ่า
อืม
แต่มันมาจากตัวกำไรสะสมนั่นเองอ่าประมาณนี้นะครับอันนี้คิดว่าอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่อง เรื่องงบการเงินมากนัก นะเรื่องงบการเงินมากนักนะครับอาจจะยังไม่เคลียร์เรื่องนี้นะครับนะเราต้องไปติวเรื่องนี้เพิ่มอีกหน่อยนึงนะครับ
อืม
อืม
อะ โอเค แต่ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ
อืม